น้องอ้ออายุได้1 ขวบ 7 เดือน ในระหว่างที่แม่น้องนั่งเล่นเพลินๆอยู่ริมทะเล พอหันมาอีกที น้องอ้อกลับตกน้ำลงไปแล้ว แม่น้องจึงรีบพาส่งโรงพยาบาลด้วยความตกใจ น้องอ้อนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่หลายวัน ไข้ขึ้นสูงมาก อีกทั้งยังมีอาการชักถึง2 ครั้ง ตั้งแต่วันนั้นมาน้องอ้อก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย หมอบอกว่าถ้าน้องอ้ออายุ 20 ปี แต่สมองก็จะเหมือนเด็ก2 ขวบ
ใจหนูว่าหนูอยากทำงานหนูอยากมีรายได้เหมือนกันแต่หนูทำไม่รอดจริงๆแม้แต่ว่าถ้าอากาศเปลี่ยนปุ๊บถ้าหนูหอบหนูเดินออกมาหนูจะขอความช่วยเหลือแม่บางทีหนูนอนอยู่ในห้องหนูออกมาไม่ได้เลยพี่หนูเปิดประตูไม่รอดหนูลุกไม่ได้เลยหนูจะวูบไปเลยหนูต้องบางทีเมื่อก่อนหนูใช้โทรศัพท์หนูต้องกดโทรศัพท์ออก Maria กแม่หน้าบ้านเข้าไปช่วย หนูบางทีหนูเคยจะใส่ท่อ เครื่องหายใจอยู่ 4-5 ครั้ง
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่พึ่งที่สุดท้ายคือสามี แต่กลับโชคร้ายมาด่วนจากไปด้วยอุบัติเหตุตอนน้องอ้ออายุได้5 ขวบ ตั้งแต่วันนั้นชะตาชีวิตสองแม่ลูกก็ลำบากเรื่อยมา ส่วนแม่น้องเป็นโรคหอบหืดอย่างหนัก ทำงานนิดๆหน่อยๆ อาการก็กำเริบ หนักเข้าก็เป็นลมหมดสติ
สิ่งที่เราจะให้ความช่วยเหลือสิ่งที่เรา คือพยายามอย่าให้เขาไปคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาพยายามคิดถึงสิ่งที่จะมีต่อไปในข้างหน้าหรือในอนาคตเราคิดที่ว่าไม่ใช่เราคนเดียว ใช่ไหมมันจะมีปัญหากันทั่วประเทศไม่ใช่คิดแต่ประเทศไทยมันมีทุกประเทศคนที่ลำบากแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น โอเคมันอาจจะฝังใจ
บ่อยครั้งที่ท้อแท้กับโชคชะตาชีวิต หวังจะลืมตาอ้าปากได้บ้าง ก็แสนลำบากเหลือเกิน ได้แต่หวังวอนให้คนใจดีเมตตา มารับรู้และช่วยเหลือชีวิตที่แสนอาภัพของสองแม่ลูกให้พ้นทุกข์เสียที บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมบริจาค 5,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค 2,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับน้องอ้อและแม่น้องต่อไป